เพียวๆเลย สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาอัพเมาส์สัตว์ขี่นะฮะ เห็นไหมที่ซื้ออยู่นี่ก็คือถุงอัปเกรดเมาส์นะครับ เมาส์นี้ไม่ใช่หนูนะฮะ แต่เป็นสัตว์ขี่ของเกมนี้นั่นเองนะครับ เราจะถลุง เพชรด้วยการซื้อถุงเนี่ยแหละครับ สัก15ถุง ลองไปอย่างเชิงก่อนนะครับว่ามันจะได้ EP เท่าไหร่นะตอนนี้นะครับ EP อยู่มีอยู่ 96,570 นะ กับ 4,300 นิดๆละกัน โอเค ข้ามไปเลยดีกว่านะ <laughs> น่าจะใช้เวลาอัพพอสมควรอยู่ เอาละครับ ก็หลังจากผ่านไป 10 นาทีนะฮะ ในการอัพโดยประมาณ 10 นาทีนะครับ น่าจะใกล้สิ้นสุดแล้ว จากที่ตีไว้คร่าวๆ น่าจะ 300,000 ก็ได้ประมาณ 280,000 นะฮะ นะครับ จาก 96,000 มา 380,000 ใช้เพชรไป 6,200 นะครับ 6,290 โอเค เราก็จะจัดอีกสัก 5 ถุงแล้วกันนะครับ เอาให้เพชรหมดกันไปเลย มันเหลืออยู่ 2,000 เพชร ตอนนี้เหลือ 72 นะฮะ ก็อยากขี่กีฬาเต็มที่แล้วนะครับ มันต้องมาแล้วล่ะ กับ 1,440 ผลนะฮะ กับ EP อีกแค่ 120,000 เอง จัดไป โห ขาดอีกนิดเดียวนะครับ ก็ประมาณ 17,000 จะครบเลเวล 31 นะฮะ แต่มัน ไม่ครบ เราก็จะใช้ เงินธรรมดาแล้วกันนะครับ ฝึกแบบธรรมดา เห็นกีฬาแล้วหยุดไม่อยู่จริงๆ ช็อตนี้ จะใช้เพชรก็เพชรหมดซะแล้ว <laughs> อันนี้น่าจะอัพไม่นานนะครับ เอามาดูไปด้วยกันดีกว่านะฮะ ลุ้นๆไปด้วยกันว่ามันจะใช้ไปสักกี่ M มีกระตุกบ้างนิดหน่อย อาจจะเป็นที่สัญญาณเน็ตนะครับ ไม่คิ10เลยนะครับเนี่ย สึกจะมา50กับคูณ2เพียวๆเลย ใกล้ละใกล้ละ มาแล้วนะครับ บางกีฬา สัตว์ขี่เลเวล 31 นะครับ เมาส์ โอ้ เพิ่มความไว speed ในการย้ายเมือง ใช่ไหม 150 โอ้โห อย่างก็ The Hulk ตุ้ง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  ยอด โคตรไวนะฮะ เราไปลองในที่จับโปเกมอนดีกว่านะครับ ในเขตจับโปเกมอนระดับต่ำนะ ที่ผมจะไปลองวิ่งดู สักนิดนึง โอเค รู้สึกถึงความไวขึ้นมา ทันทีหลังจากเปลี่ยนกีฬานะฮะ ออกไปดีกว่านะครับ หลังจากที่ได้กีฬามาแล้วนะครับ เราก็มาลองที่ EXVSข้ามเซิร์ฟกันนะครับ ว่ามันจะมีประสิทธิภาพขนาดไหน แรงขึ้นหรือเปล่านะฮะ มาลองกันดีกว่า จัดทีมนะฮะ ทีมหลักผมเอาไว้ทีมบนเลยแล้วกันนะครับ พชันหน้ากับ เรจิ เดียก้า ประมาณนี้ทีม2ก็เป็น นกผีนะ2 ล้าน 1กับล้าน 7นะครับ ดูกัน เอาละครับ รอบแรกเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ไปลองดูสกอร์ที่ เมาส์นะฮะ200,000ละ ขึ้น200,000ละ รอบ2นะครับ เจอพลังน้อยนะฮะ น่าจะเคลียร์ไปได้เหมือนกัน มีสัตว์ขี่แล้วรู้สึกเหมือนมีพลังนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ กับการอัพสัตว์ขี่เลเวล 31 จากอะไรอะแมลงแดงกลายเป็นยักษ์เขียว ยักษ์เขียว เดอะฮัก บางกีฬานั่นแหละ ดีแล้วฮะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นอะไร สวัสดีครับ See you again นะฮะ